หญ้าแล้ว
ข่อยเลี้ยวเบิ่งคือว่าแล้วเบิดเลย
อ่ะ
นี่
ทางใดฝากทางเพิ่งได้อีก
โดย
เป็นอะไรเสานั่นคือยังสำเก่า
เอา
ฮะ
สบายดี
สวัสดี
เว้าแล้วชิว
ผัวเจ้าไปเลยสบ
ไปแต่เมื่อวานยังบ่กลับ
บ่
อ้าว
ติดต่อได้อยู่
ติดต่ออยู่ไส
ติดต่อผัวได้อยู่บ่
บ่มีโทรศัพท์ เอาเป็นแต่น่ะไปแต่เมื่อวานมื้อนี้ยังบ่กลับ ตายบาดนางแดง
โพดโพ
ไปโพดก็ว่าอยู่เสาคือยังสำเก่า
เอาได้ไหมให้บ่าวลาวดูได้ยังมาน่ะพายกระตาน่ะ สบายดีดูฮะ
ไป
หน้างานเต็ม
ไปบ้าน
อันนี้บ่ของกินแรงเจ้าน่ะ
โดย
ยังอะนะ กระปู
กระโปรงสองโต
อายายคือได้หน่อยแต่มื้อนี้มันบ่มี
เดียวขาวมันเลย
บ่มีเวลาไปหาเนาะ ลูกบ่ได้หายบ่
เอาห่มตุ้มค่ะอันนี้เนาะมื้อนี้ เอาคุมเลย บ่ให้ลมเข้า
มานั่งมานั่ง
ยับเอายับเตรียมให้มันบ่
หามเตียงไปผู้หามเตียงไปผู้ก็ได้ หามไปสุด เดี๋ยวสิไปเอา นมให้ลูกกินก่อนบ่
กินแล้วมันนอน
หามเตียงกับสาวไล จะนาสิบรรเลง
เออ
สบายดีเนี่ย <laughs> นั่งเต็มมานั่งที่นั่งเต็มกับแม่มานั่งเต็ม มานั่งนี่ลุงสิถามเนี่ยเป็นได้ผัวจังบ่ทันได้มาเจ้าว่า เฮาก็คิดไป
แนวบ่ดี
แนวบ่ดีหลายสิ่งหลายอย่างเลย เขาไปตัดเสาเจ้าว่า
ไม่หงไม่ฮัก
เอาปืนหายเนาะไม่หงไม่ฮักทับหยังกันไปสิจัก
ไปแต่เช้าเมื่อวานนี่อย่าบ่ไปถามไผบ่
หมู่คู่เด้อซะ
บ่นั่นแหละ
อย่านาไปบักมงบักไม้แล้วมันหักทงหักทับ
ฮะ
บ่
กันเฮ็ดได้ซะ
เอา เคยไปบ่แบบนี้นะ
เคยไป
เออ เคยไปข้ามคืน
เคยไป
อืม
มันว่าเคยไป
ใครอยู่จะเคยไป
เจ้าบ่คิดเป็นห่วงผัวเจ้าบ่ซะ
บ่
อ้าว
เป็นห่วงเฮ็ดหยัง
เป็นห่วงเฮ็ดหยังเพราะว่าไปแล้วบาดนี่ ก็ได้เป็นห่วงผัวย่านไปว่า เกิดแนวบ่ดีขึ้นกับผัวได้ซะนางแดงเจ้าคือว่าแนวนั้น
ไม่ครับ
บ่ห่วงพ่อของลูกเลยบ่
ไปตัดมงตัดไม้ ไปตัดมงตัดไม้ยัดไม้หักทงหักทับแบบนี้เด้เจ้าบ่คิดบ่
จะคิดว่าแต่ผัวไปล่วงไปเลยบ่แม่นเด้
จะคิดอยู่บ่
คิดอยู่บ่มื้อนี้ คิดอยู่บ่ข้อนี้ บ่คิดเลย
แล้วจะบ่ได้คิด
สะพ่อเสาจังยังหาต้นคนดึงอยู่ ตกใจเบิด
พี่นางเต็มหันมาพี่
คิดว่าสิมาอยู่บ่มื้อนี้ ไปสักขยายหัวออกซะ
คอยนั่นแหละ
โอ้ข่อยเฮ็ดเอง
โดย
ถ้าผัวจังยามใดเลยเนาะ
ตาแล้ว เอง
โอ้ยระวังเด้อ
<coughs> อันนี้ก็บ่าวเล่ามาแจ้งข่าวดีอีกเด้อ เอาปึ้มนำมาให้ข่อยดูนางแดง สื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ในนี้ได้แต่ลงบันทึกประจำวันไว้เลยได้ จะน่าสิลืม แล้วลงใส่
คิดว่าสิมาถามรายละเอียดอีกแล้วยังบ่มายังบ่เจอ
แม่น
ป้า
ได้ลงใส่ตำราไว้เลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะสลักสื่อผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นไว้นี่
อุตส่าห์มาอันคำ
ผู้ใหญ่สมทบสร้างบ้านนางแดงกับท้าวแตงเพิ่มเติม พี่จิรพันธ์จังหวัดแพร่ ประเทศไทย 1,000 บาท จากพี่เล็กคนไทยอยู่ประเทศเดนมาร์ก 1,500 บาท ฝากมาซื้อเสา ซื้อเสานี่น่าสิเป็น ว่าเป็นเงินของพี่เล็กซะซื้อเสานี่เพราะว่าเพิ่นจุดประสงค์เพิ่นสิซอยซื้อเสา เนาะ ส่วนว่า <coughs> เจ้าอื่นก็สิเอาไปซื้อเครื่องเฮือน นั่นแหละไม้เสร็จไม้หยังไม้ปงไม้แป้น สังกะสอกสังกะสีหลายอย่างพี่น้องเอ้ย กว่าสิเป็นเฮือนหลังหนึ่ง
ไป
แต่ว่าเสาเนี่ยก็ได้หาต้นคิดว่าได้ครบแล้วมื้อนี้ยังบ่ครบ
จะหนักนา
กันมากกันอาจสิครบอยู่มั้ง แต่คนยังบ่มา
หันหน้ามาพี่นางเต็ม
เป็นไหม
หันหน้ามาพี่ อาบอยู่บ่น้ำนะเจ้าน่ะหนาวๆในนี่บ่ชงสิอาบน้ำเด้เนาะ
บ่มีส่งขายาวบ่
อ๋อ
จะว่ารถคันน่ะบ่จักแก่เสาบ่จักคือสิบึนๆนี่
ข่าว
ส่งขายาวบ่มี จักว่าแม่นบ่จัก
ไม่
อ้าว
อันนั้น
แก่ใหม่
ไกลบ่ก็ไปตัดเสาน่ะ
บ้านน้ำพาย บ้านสลิกคนนี้ด้วย
แต่ว่าเวลาแก่เนี่ยเขาแก่มาทางนี้เนาะ
โดย
บ่ได้ลัดมาทางนี้เนาะ
ปกตินะมาแล้วมันบ่มือนะซำนี้
มา
เอาได้ มื้อนี้คือยังบ่มา
บ่ได้คะแนนนี่ ภาวนาว่าบ่ให้เกิดเรื่องที่มันบ่ดีขึ้นกับ พ่อนางเต็มหรือบ่าวแตง แต่ถ้าว่า กลับมาแล้วเนาะเดี๋ยวจังคุยกันใหม่ เดี๋ยวบ่าวลาวจังสิสอบถามใหม่ว่าเรื่องราวมันเป็นมาจังใดคือว่าได้ไปค้างคืน หั้นนะบ่เป็นห่วงลูกห่วงเมียบ่อิหยัง อันนี้ก็อีกปัญหาหนึ่ง ปล่อยให้ เมียกับลูกน้อย อยู่เฮือนเพียงลำพังนี่นะพี่น้องเอ้ย
เฮือนก็บ่ดี
เฮือนก็บ่ดีอันนี้ก็อีกเหตุผลหนึ่งเด้อ
ประตูก็บ่มี
และอีกมุมมองหนึ่งก็คือ
เจ้าก็คิดย้านอยู่บ่
ยานอะ
ย้านบ่
สามมือเขานอนผู้เดียวกับลูกน้อย หากันตอนเมื่อวานนี้ นอนนะ
นอนผู้เดียวนะ3 มื้อ ผัวจะไปใส่ 2 มื้อ
สอง สามกับ ตัวนี้ ไปเลยเหรอเว้ย ไปกับ
ผัวน่ะไปเลยเลย
ไปอยู่
ไปเรื่อยๆนี่ไปหาหยัง
ไปหากินนะบ่
โอ้ ไปหากิน
มาแล้วได้ยังมา
บ่ได้ยัง
ไอ้เยอะ
เดี๋ยวบ่าวลาวสิเว้าใหม่แล้วคันแนวนี้
หาก็ได้เมื่อคืนนี้ปลา ปลาเขาน้อย
เอามือขึ้นนี่มาใช่บ่
มาเดี๋ยวบ่ได้เมื่ออยู่นี่เด้อ นอนในเพือง
โอ้ มาแต่ว่าบ่ได้นอนในเฮือนไปนอนอยู่กองเพื่อง
เลย
มันหนาวบ่จัก
ไปกับหมู่ค่ะ
บ่อนเพิ่นนอนบ่มุ้งกองเฟืองน่ะ
แม่นละ
บ่ย้านต้นบกมันหักลงมาทับตายที่อยู่หั่นน่ะ เออ
สงสัยนอนอยู่เฮือนแล้วมันหนาว นอนอันกองเพื่องเห็ดอันนั้นชุ่มแล้วมันอุ่นคือยังนี่ได้
คือเป็นแนวนั้น เฮือนเจ้าของมีลูกเมียก็นอนอยู่พี่บัดไปนอนอยู่กองเฟืองผู้กับหมู่ซะบ่
ไปกับหมู่เถียงตัวนี้เด้
อ๋อเถียงไส
จนหมดคืนณผู้เดียว หลังหนึ่ง
อยู่ภาคห้วยน่ะบ่
แม่นละ
อ๋อที่เลี้ยวเฮ็ดน่ะบ่ หมู่เพิ่นอยู่หั่นบ่
หมู่ก็นอนอยู่พุ่นอยู่นั่น
อ้าวฮู้อยู่บ่ซะบ่ได้บอกบ่ซะว่าบ่าวลาวมา
ไป บอก บ่แม่นบ่บอก
เออสรุปนี่เมื่อคืนนี่นะมา
มาเด้
อย่าไล่มันอีนางอย่าไล่มัน
ขึ้นเฮือนละ บ่ได้ขึ้นเฮือน
มาแต่ว่าบ่ได้ขึ้นเฮือนไปเลย
ไปเลย
เอาคือบ่ได้เซามาซะ
บ่ฮู้
อ่าแล้ว
ไปตัดเช้าแล้วบ่เห็นเอามือเช้า
เจ้าบ่ได้ถามบ่ซะ
บ่ได้ถามอีก
บ่ได้ถาม เราบ่ได้ขึ้นเฮือน
เออบ่ได้ขึ้นเฮือนก็เลยบ่ได้ถาม
บ่
อันเจอ
บ่จน เขานอนหมด
เออก็
เมื่อก็เด้
มาน่ะเดึกแล้ว
โดย
และเงินค่าเช่าน่ะเอาให้เขาเบิดแล้วบ่
แม่น
หากเจ้าก็บ่ได้บอกซ้ำว่ามื้อนี้ให้อยู่เฮือน เอามื้อนี้นะไปตัดไปเอาเสาบ่ หรือว่าเจ้าก็บ่ฮู้ว่าไปทางใด
เกี่ยวข้าวเขา กินข้าวแล้วไป
บ่แม่นได้แค่นี้บ่ซะเสา เออนางแดง บ่แม่นได้เท่านี้บ่เสานะ
ได้
ได้บ่
ได้เช้า
ได้ครบบ่
มาใจเราสิไป
บ่แม่นแล้วไปซื้ออย่างอื่นเบิดนะ
ไปเลย บ่ได้ซื้อแนวอื่นซื้อเช้าหมดแล้วเงิน
ซื้อเสาแล้วบ่
โดย
ห่วยจะบอกว่าบ่ได้ถามว่าซั่น ไปเลย
หากะสามมื้อแล้วไป
จะคือบ่บอกให้ท้าซะมื้อนี้
เราว่าไปตัดเสา
เออเราว่าไปตัดเสา
ไปตัดเสาไป
ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วไปตัดเสา
บอก ไม่ได้เกี่ยวเขา ไปเลย ยาแล้วเป็น ออกไปเกี่ยวเขายัง ให้เดียว เกี่ยวเดียว เกี่ยวซอย
เขาก็บ่ได้เกี่ยว
สรุปนี่ไปจักโมงมื้อเช้านี่
เช้านี่
แม่น
ยัน8 โมง
อืม
หาก็ลุก นอนในเพืองค่ะ
ก็ฝนตกมาเห็นในใดนอนอยู่เบื้อง
แห้งมวนแล้ว
แฮงม่วน มันโย่ ฝนตกมาก็หุบเบื้องทมเลยบ่บาดนี่ นักแต่นะพ่อนางเต็มผัวนางแดง โอ้ จะเป็นแนวนี้บาดนี้ <coughs> เฮ็ดแนวใดบาดนี้ ถ้าฟังจากปากผู้เกี่ยวพู้นแหละ อันนี้ต้องให้บ่าวลาวบอกอีกแหละ ต้องได้คุยกันอีกนะให้มันเข้าใจ ว่าอยากได้อีบ่เฮือนนี่ แค่นั้นแหละ สิถามว่าเจ้าอยากได้อีบ่เฮือน คันอยากได้แหละให้เป็นใจ เฮ็ดหยังแหละเป็นเฮ็ด บ่ให้ไปหลวงไปเลยแบบนี้
เอาสรุปนะมาได้เมื่อคืนนี้นะ แต่ว่าบ่ได้นอนในเฮือน แม่นบ่
มาคนนอนหมดเทิน
มาก็จนคนนอนเบิดจึงได้มา มาแล้วก็บ่ขึ้นนอนเฮือนอีก พูนเลยไปกองเบื้องพูน
สามมื้อแล้วบ่ได้นอน
บ่ได้ขึ้นนอนเฮือนน่ะ3 มื้อแหละ
โดยสามมื้อบ่ได้นอน
ไปนอนอยู่นะฮะ
ไปนอนคนเดียวกับลูก
ຊີວິດເຈົ້າຄືມາໜ້າສົງສານແທ້ນາງแดง ມີຜົວກໍສ່ຳວ່າບໍ່ມີເອົາຊື່ໆ 3 ມື້ແລ້ວນອນກັບລູກ ທີແລກบ่าวลาวย่างลงไปน่ะก็เห็นเนาะเห็นในกองเฟืองเห็นเป็นมุ้งอยู่คิดว่านางเต็มบ่ไปเล่นอยู่นะครับว่า อะไรบ่ย้านบ่ว่าต้นบกนี่มันสิหักลงมาทับได้นี่ว่า ถ้ามันหักลงมามันก็ถึงได้กองเฟืองน่ะ แม่นบ่
แม่น
ถึงได้ จะบอกผัวอย่าเด้อบ่ย้านตายบ่สิไปฆ่าตัวตายได้อันนั้นน่ะ ไปนอนอยู่หั่นน่ะ สำว่างกับดักใส่เจ้าของไว้ได้หั่นน่ะ มันเป็นลมมาน่ะเฮ็ดได้ได้ฮะนอนกลางคืน
คือบ่ตัดลงเลย
สิบ่ไปเลยซะบ่
เป็นตาย้าน
ตัดแล้ว
หึ
แล้วเข้าแล้วตัด
เป็นตาย้านอย่างโอ้ยไปเหมือนว่านี่ก็ยังกะบ่เลี้ยวโอ้ยกะไปไกลเขาย้านมันน่ะมันลมมันแห้ง เขียว
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นกำลังช่วยเหลือเข้ามาเพิ่นกำลังสมทบเข้ามา พี่ สมศาลา
สมสลาสมสมัย
สมสมัย ขอโทษขออภัยพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่สมสมัยเอ้ยสมสมัยเอ้ยน้องขอโทษหลายๆลืมชื่อเจ้า เอ้ยสมสมัยก็สมทบมา200เหรียญได้ ดีใจอยู่บ่
ฟังเด้อ
โดย
ฮู้อยู่บ่ช่วงเราเรียนอะไร บ่นางแดง
ต้องเป็นเงินกี่กว่า4 ล้านเลยได้
บ่คือนางนี่ถามว่านางฮู้อยู่บ่200เหรียญน่ะเท่าใด ฮู้อยู่บ่
เคยเห็นอยู่เงินเหรียญ
บ่เคยเห็น
เงินดอนนะ
บ่เคยเห็น เงินดอลลาร์
ดอลลาร์
อันนี้กับพี่น้อง ทางคนลาวเนาะอยู่ต่างประเทศนั่นแหละ อยู่สหรัฐอเมริกาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เห็นครอบครัวนางแดงเพิ่นก็เลยซอยมาอยากให้มีเฮือนมีซานมีบ่อนอยู่บ่อนเซาที่ดีขึ้นกว่านี้
ดีใจบ่
โดยดีใจ
อันนี้คือพี่
มีผู้ใหญ่ผู้สมทบเข้ามา
อันนี้คือเอื้อยสมสมัยเด้อ200นี่แล้วก็พี่เล็กนี่พี่เล็กคนไทย อยู่เดนมาร์กนี่ก็1,500 บาทนี่ซื้อเสา พี่จิรพันธ์นี่จังหวัดแพร่นี่ก็คนไทยนี่ 1,000 บาทอันนี้ก็สมทบประมาณ เงินทั้งหมดทั้งมวลนี่อยู่นำบ่าวลาวเบิด
โดย
เด้อ
เอาปะ
บ่าวลาวเป็นผู้ บริหารก็แม่นเป็นผู้เก็บกำจัดแจง ซื้อ เครื่องมาเฮ็ดเรือนนี่แหละ ว่ามันสิได้ส่ำใดหั้นนะ บ่แม่นสิเงินทั้งเบิดทั้งมวลนี่จะมาโม้ให้เจ้า บ่ได้คันโม้ให้เจ้าแล้วบ่ได้เรือนเชื่อบ่
โดย
บ่ได้เรือนพี่น้องเอ้ย ก็มันก็ยังค้างคาอยู่เรื่องของเรื่องก็อยากเว้ากับสร้างแหน่ตอนนี้คือทางบ่าวลาวนี่ก็อยากเว้ากับสร้างนะอยากลมกับสร้าง
มื้อให้ผัวเจะอยู่เด้อบัดเด้อเจ้าต้องคุยกันได้กับผัวเจ้านะ นี่แหละ
อยากมานั่งลมกับสร้าง ว่าเรือนเฮ็ดแนวนี้แนวนี้จะเอาประมวลออกมา แต่สังกะสีก็ยังบ่ฮู้
จะเตะแล้ว
<coughs> สังกะสีต้องยกโครงขึ้นก่อน <coughs> เอาหลังคาขึ้นก่อน <coughs> เพื่อความชัวร์ นึ่งข้าวแลงแล้วนี่
บ่ได้นึ่ง
สิกินข้าวเย็นบ่
กินข้าวเย็น
ผัวมาดึกๆสิบ่มีข้าวให้ผัวกินแล้ว <laughs>
หาก็กินเช้านี่แหละข้าว
เออตั้งแต่ไปนะ
แต่ละมื้อเราบ่ได้กินข้าว
บ่ได้กินข้าว
ปะโถ
สองมื้อบ่ได้กินหาก็กินเช้ามื้อเช้านี้
อืม
ข้าว
เคยหายเคยตีลูกกับเมียอยู่บ่ อันนี้ถามตรงๆซะ เคยอยู่บ่
บ่เคย
บ่เคยเนาะ เวลากลับมานี่มาโวยวายใส่ลูกกับเมียอยู่บ่
บ่
แบบนี้มาแล้วมาเฮ็ด มาลึงตึงตั้งใส่เสียงดังนั่นนี่บ่มีแนวอยู่แนวกินแนวนี้หิวข้าวอะนะประมาณนี้ มาหาซอกหาหม้อหาแหกหาถ้วยหยังก็บ่มีแนวนี่แห้งเกลี้ยง ข้าวก็เย็นก็แห้งแนวนี้แล้วหายมาลึงตึงตั้งนี่บ่มีเนาะ
บ่
อันนี้คือข้อดีของงานบาแตงพี่น้อง แต่ว่าไปนี่แหละไปแบบบ่จักเข้านี่ตอนนี้ ไปแบบบ่จักเข้านี่
เองตัดใหม่ก็หาโมง6 โมงก็มาแล้ว ใครจะไปตัดกลางคืน
ตัดไม้นี่ หรือบางทีมันตัดบ่แล้วตัดบ่ทัน มื้อนี้มันอาจสิทันอาจสิแล้วหั้นนะคันคือว่าความหมายว่าคือมื้อวานนี่มันบ่ทันหั้นนะ
เมื่อวานน่ะที่ตัดซื่อๆมันนี่ไปค้นมาบ่
มื้อนี้น่าสิได้ เพราะว่าเสานี่มันยังเหลือมันยังขาดอยู่4ต้นนี่ มันน่าก็ได้5ต้น
บัดอันหาต้นนี่ไปตัดมือเดียวซะบ่
มื้อเดียว
หามือเดียวได้หาต้นอันนี้สี่เสาผัดสองมือยังบ่แล้ว
ไก่นี่ก็สิจับเมื่อให้มันแล้ว เมื่อเลี้ยง เมื่อกินข้าวซอย ข้าวข่อยหลายกว่าข้าวเจ้าเด้เมื่อกินข้าวซอยข่อย
คู่ละ15,000บ่ได้โต15,000บ่
สองโตละ15,000กีบ
อืม
สองโต15,000
ให้ข่อยบ่ข่อยให้โตละ10,000จะมาเลี้ยงซอย ข่อยสิทิ่มขึ้นกับบ้านรถนะมันแล้วแต่ก็มันเมื่อฮอดก็ฮอดมันสิโตนอยู่ไสก็ให้มันโตน <laughs> เป็นไก่ป่าไปเลย
ไอ้ติ๊กแล้วมันอยู่แต่ทั้งคนแล้วนี่ นั่นเอง
ยากเกิน
น่าสิมาเนาะมาแล้วประสบตอนแก่เสามาเนี่ย ครับ
FC เพิ่นเว้า
ค่ำแล้ว
บ่เว้าดอก
ประมาณ 5 โมง
ประมาณ5 โมงบ่มา
ยังบ่ฮู้ เว้าเพื่อน
บ่เพื่อ คันคอยถ่านี่ก็นั่นเนาะ จักสิเจอบ่เจอ
ถ้าก็เมื่อยซื่อๆ
เออ แม่นนั่นแหละ หัวอยู่ซื่อเลยหัวเขาจะหลายเลยเนาะ
ว่า
เจ้านี่บ่ ผู้เจ้าเดียวนี่บ่นี่นะ
เจ้าเดียวเลย
สองคนน่ะก็แม่นอีกนะ มาแต่หน้านี่ก็ดี เอ้ยผู้หนึ่งไปเกี่ยวข้าวผู้หนึ่งไปเลี้ยงงัวตายตายตายบ่ไหวแน่น แบ่งเวียกกันเฮ็ด ทุกข์ยากแท้เขาเจ้านี่ก็ดี ลำบากเนาะยามนี้ นอนแล้วเขาก็ปล่อยเลยแหละนี่งัว
ปล่อยมา
เฮ็ดแนวใดบาดนี่ 3 มื้อ
แต่สิฮู้รายละเอียดก็บ่ฮู้ได้สิให้รายมื้อรายเว้นเลย ตามหลักมันต้องฮู้เบิดแล้ว
มื้อแล้วให้อยู่เด้อบ่าวลาวบอกว่าสิเด้อ นี่บ่นางแดง
โดย
มีเรื่องสิเว้าสินี่เรื่องนี้เรื่องเฮือนเรื่องซ่านนี่แหละเจ้าต้องคุยได้บ่แม่นบ่ขึ้นเฮือนแล้วบ่เว้ากันเลย
อย่าไปทางใดว่าสิ เสาน่ะ เสาน่ะได้บ่ได้ก็ตามแต่ให้อยู่เว้ากับบ่าวลาวก่อนมีเวียกสิเว้านำ
บ่นางแดง
มื้อนี้
จิต
เมื่อเช้านี่ก็บอก
บอก
บอก
มื้อนี้ให้โจะบ่ต้องไปทางใดว่าสิ
เช้า
บอกแล้ว ว่าแนวใดเออๆอยู่บ่หรือว่าบ่เซยอยู่ บ่ตอบหยังเลย
เช้า
บอกนี่เขารับรู้หยังอยู่บ่
โทรนำลาว
น่ะเจ้าว่าเขาบ่ได้ยินซ้ำบ่จัก
ได้ยิน
ได้ยินแล้วรับปากอยู่บ่ซะว่าเออๆข้อยสิอยู่
ได้รับปาก
เฉยอยู่แบบนี้บ่
เออ
เจ้าคือฮู้ใช่บ่ไปตัดไม้ อ๋อบอกว่าไปตัดไม้เจ้าก็บ่ได้ถามว่าตัดยังบ่แล้วบ่
เมื่อวานนี้ก็ตัดยังบ่แล้วไม้สี่ต้น
แม่สี่ต้นมันก็แล้วแล้วเนาะ
ปล่อยเงิดนะฮะ
ตัดแต่เมื่อวานนี้กาเมื่อแล้ว
ฮะ ฮะ
ตัดแต่เมื่อวานนี้
เจ้าว่าเขาไปตัดเพิ่มบ่จัก ไปตัดขายให้เจ้าอื่นอยู่บ่จัก
ตัดอย่างอื่น
บัดหาต้นเนี่ยพันมือเดียวเทิงแก่เทิงตัด <laughs> สี่ต้นสองมือบ่แล้ว
คือว่ามีขี้ไก่อะไร นั่งเต็งเอาเสือบ่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ค่ำแหละสำหรับคลิปนี้ก็ดี นางแดงก็หากมาแต่เกี่ยวข้าว จะก็ไปเกี่ยวข้าวเบิดมื้อบ่
บ่เคย
กับย่าสองคนน่ะบ่
ย่าบ่ได้ออกเลย
มื้อนี้ย่าบ่ได้ออกมาเลย
โอ้ย
กลัวเรา
ย่าบ่ได้ออกมายังเกี่ยวติ
หรือว่าผัวเพิ่นออกมา
กลัวออกมา
เออเปลี่ยนกัน
เยี่ยม
เจ้าก็ปากอยู่บ่กับปู่น่ะ
ปู่บ่ได้ปากอยู่เฉย
อ๋อบ่ได้ถาม
ปู่ก็บ่ได้เว้านำบ่
บ่
ทั้งปู่ทั้งย่าเลยบ่ได้เว้านำ
ทั้งปู่ทั้งย่า
อายา
แต่ขึ้นมา เอาลูก เอาลูกเรา
ตั้งแต่มาเอาลูกลาแล้วก็เราบ่ได้เว้านำเลย
บ่
ตอนบ่ได้เอาเด้ซะตอนบ่ทันได้เอาเด้เราเว้านำอยู่ เวลาเห็นกัน
บ่ได้
หึ
เสย
บ่มีหยังดอกเขาเจ้าอาจจะเป็นคนแบบนั้นบ่ปากบ่เว้าคนบ่มักเว้านะเอาง่ายๆคนบ่มักเว้ามักว่า บ่มักเว้ามักว่าบ่มักจมและบ่มักสนบ่มักวนนำไผ ประมาณนั้น คนง่ายๆ คือทางนั้นก็บ่เว้านำทางนี้ก็บ่เว้าอีกทางนี้ก็เซยทางนั้นก็เซยเลย
ต่างคนต่างเซยๆไปเลย
ต่างคนต่างเซยแล้วมันเลย เฮ็ดให้เราบ่มีความผูกพันหยังกันเลยหั้นนะ เจ้าต้องเว้านำเจ้าต้องถามแน่นี่ ลองถามเพิ่น กินข้าวกับหยังปูมื้อนี้
ลูกบ่สบายบ่เห็นถามย่า ลูกเราเป็นบ่สบายจน ได้4-5 มื้อ
ขนาดลูกชาย
เสย ลูกชาย
ขนาดลูกชายบ่สบายก็บ่ถามอีก
บ่
หั้นเด้
บ่ได้ถาม
เราบ่มี
เอากับลูกชายเราก็บ่ได้เว้านำเลย
เว้ากับลูกชาย
เว้า
ไผบ่ได้เว้านำ
เราบ่มีเงินบ่จักคันเราถามแล้วย้านได้เสียเงินให้บ่จัก เสียเงินไปรักษาเด้ซะ ก็เลยบ่ถาม
เลยว่ายังเศร้ากันบ่
สู้ๆต่อไป อะ
เขาเกี่ยวไผเกี่ยวมัน
เฮ้ย
ไผอยากขึ้นก็ขึ้น
เอ้า
เออ
แบบนั้นเลย
แนวนั้นก็มี
คนลางคน ปะแต่เฮิงแล้ว เขาเมือโลดแบบนี้
เออก็แม่นคนอื่นเขาปะแต่หึง
อันนี้ค่อยอดได้
อดเฮ็ดแนวใด
อดละ
เป็นหยังจั่งอด
ยามนี้
สิเมื่อเฮือนเจ้าของก็พอสำนั่นบ่
สิเฮือนเมือเจ้าของพอสำนันอยู่ไป
ลูกหลานก็หลายเนาะ
โด
เฮือนก็หลังน้อยๆอดอยู่แบบนี้
อดอยู่ทนอยู่ไปเนาะ
โด
แค่แต่เพิ่นบ่ไล่หนีสึกแล้วก็พอเนาะ เฮาก็อยู่ของเฮา
เจ้าบ่ย้านบ่ซะเฮ็ดเฮือนแล้วไล่หนี้เฮ็ดได้เลย
บ่
บ่นางแดง
บ่ได้ย้าน
ฮะ
บ่ได้ย้าน
ถ้าเกิดเฮ็ดเฮือนแล้วเราบ่ให้อยู่จะสิเฮ็ดจั่งใด ฮะ
ให้อยู่เด้อ
อยู่คือเก่าแหล้วเนาะบ่ได้ใส่เฮือนให้เราบ่มีปัญหาหยังดอกแค่บ่เว้ากันซื่อๆสิได้จบคลิปเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น นางแดง ยกมือขึ้นพี่จีรพันธ์
พี่จิรพันธ์
พี่เล็ก
พี่เล็ก
เอื้อยสมสมัย
เอื้อยสมสมัย
เว้าไปบาดนี้
ให้อยู่ดีมีแฮง
โดย
ให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย
หายุวันหายุพันวันยืน
โดย
ให้ร่ำให้รวย สาธุ
ที่เมตตานางแดงเนาะ
บ่าวลาวบ่าวเพิ่น เอื้อยไล่
โดย
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้สุขภาพเข้มแข็ง
สาธุ สาธุสาธุ
หายุวันพันยืนให้ร่ำให้รวย
สาธุ อืม
สาธุให้ร่ำให้รวยสมพรปาก เนาะตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะชีวิตนางแดงนี่ก็สิประมาณนี้เด้อ
น่าสงสาร
สู้ๆต่อไป สู้ต่อไปกับมืออื่นสิเข้ามาใหม่ มีแต่จะบอกผัวจะไว้หั่นแหละคือบ่าวลาวบอก
มันเหลือบอก
บอกนี่แหละ
ตามนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
อายุไรมามื้ออื่นบ่ให้ บ่ให้มาแล้วบ่ให้เห็นเด้
ได้กบหน่อยตัวหนึ่งอีก ให้ได้กบมาให้นี่ ให้ไปขุดกบได้กบตัวหนึ่งผัวบ่ เจียวกบมาแล้วกิน นี่แหละพี่น้องไว้เสาค่ะเด้เนาะ เสาหาต้น บางคู่บางคนว่า จริงนี่เสานี่มันใหญ่กว่าเสาเฮือนนางลอยอีกเด้อนี่เด้อ เนาะ เพิ่นว่าคือว่าเสาใหม่บ่าวลาวโอ้ยไปเอาเสาใหม่มันแพงเลยพี่น้องเอ้ย เก้าต้นนี่ก็เป็นหมื่นกว่าบาทนะเอาเงินมาแต่ไสเนาะเฮาก็ซื้อตามงบ อันนี้เก้าต้นนี่แค่ เท่าใดบุล้าน ปลาย ล้านปลายก็ บ่ฮอด 2,000 บาทซ้ำเก้าต้นนี่เสาไม้แดงเนาะ อ่ะตามนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณเด้อ FC ผู้รักผู้ใหญ่เนาะเกิดผู้ใดเข้ามาเบิ่งมาชมอยากช่วยเหลือเพิ่มเติมเนาะอยากสมทบ การสร้างเฮือนสร้างซานนางแดงเข้ามากับบ่าวลาวยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่ะสำบายดีสำบายดี